เป็นขึ้นเป็นก้อน เก็บบัดเดียวก็ได้มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะพี่น้องเป็นติดกัน สวัสดีค่ะหมูสารภาพพี่น้องมาเขาป่าหาเห็ดคือเก่านะคะ ไปค่ะเข้ามาหาเข้ามาหอดป่าเลย ไปเบิ่งน้ำกันค่ะ แม่น นี่มาปล่อยให้เขา ให้เขาเที่ยวพี่น้องเบิ่ง บานแหลงแข็งอยู่เพิ่นคือบานจังซี่บุ จังไหนจังแตกคักแท้ เห็ดไข่พี่น้องนี่ เออ บูขี้ดินขึ้นมา แต่เป็นชิ้นเป็นอันได้พุ่นน่ะ ก็เอาเหาะอยู่ แต่ว่าแข็งสุดแข็งอยู่ ว้าพี่น้อง มาปล่อยเห็ดเพิงค่ะพี่น้องเห็ดเพิงก็กี้ มันขึ้นเป็นจุ่มเลยค่ะเป็นก้อนหนึ่ง นี่อีกบ่ เป็นกลุ่มเป็นก้อน หมดแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดก้อนค่ะพี่น้อง มันจะเหลือเครื่องหนึ่ง ตัว แม่งกินแล้วเครื่องหนึ่ง ไหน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 ไปเบิ่ง เห็ดเพิงขาลายพี่น้อง ไหนว้าดคือลายแท้ คุณเด้อพี่น้อง อ่อนซ้อนขาได้บาด
น่าสิดอกเป็นหมู่หลายๆเนาะ
ไปค่ะเคลียร์ต่อหาพ่อ นี่ค่ะพี่กับพี่น้องตุ่มๆ นี่ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเนี่ยเหรอบ่ จะฟ้องเนี่ย
เบิ่ง คือสวยเถอะค่ะ
อุ้ยแกงกระดัดกระแดดดีค่ะ
เออ แกงแซ่บเด้อพี่น้อง หวาน
เอานี่ดิเห็ดเผิง
ยำปุดๆเลยพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง เผิงค่ะพี่น้องโอ้ ดอกใหญ่ๆ อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ดอกเดียว ดอกงามๆอ่ะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้องโอ้ยเบิ่ง มาอยู่กลางแจ้งแท้เนาะ พุ่น นะข้างนอกไม่ได้อยู่ในป่าในดงอยู่ในป่าหญ้า พาไปเบิ่ง ไปสอนแล้วพ้อเห็ดหยัง โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ย พ้อเห็ดละโงกพี่น้อง ละโงกมินิเบิ่ง เก็บเลยค่ะ โอ้ย พ้อหน่อยๆ ยังสีอ้อมเงาอยู่กับไข่วาเนี่ย
มีหา แล้วมีดอกเดียว โอ้ นั่นเห็ดพุงหมูดอกหนึ่ง เขา
เห็ดเผิ้งขาลายบ่นี่ อ่ะ ยังอยู่ดอกหนึ่ง เพิ่งเคิงอยู่นี่
เจ็บ
โอ้ย เห็ดพุงหมูพี่น้อง มันก็
เห็ดพุงหมูกำลังเกิด
ดอกน้อยๆ งามๆ
ดอกหนึ่งส่งสิไปทางเขาเหรอ
โอ้ เพิ่นกำลังออกพี่น้อง เห็ดเผิ้งพี่น้อง โอ้ ดอกงามคัก
ดอกน้อยๆ
สวยงามค่ะพี่น้อง เป็นเงาเลย พี่น้อง เฮาย่างมาพ้อเห็ดเผิ้งอีกจุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ อันนี้มีดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง สองดอกค่ะ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ตูมค่ะ โอ้ พี่น้อง กำลังตุ่มๆ เลยค่ะ พุ่นเด้อพี่น้อง ที่เฮาเห็นอยู่พี่ โอ้ เกิดไปเป็นไปพุ่นเลยค่ะพี่น้อง พุ่นเด้อพี่น้อง เห็นบ่คะ เพิ่นสิเกิดยาวไปพุ่น เห็ดเผิ้งกำลังออกค่ะพี่น้อง ตุ่มๆ เพิ่นมีหอดจีหน่อยเพิ่น ขึ้นมาเป็นก้อนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาเป็นก้อนเลยค่ะ สองค่ะ พี่ ดอกนึงค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง จ้า ป้าสอนเราเอิ้นอยู่ทางหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ โอ้ เบิ่งดอกตูมๆ เฮา ดอกตูมมันค่ะพี่น้อง เห็นเห็ดป่ะค่ะพี่น้อง โอ้ เห็ดไข่ เห็ดไข่เขียวค่ะพี่น้อง โอ้ ดอกยังไงเลยค่ะพี่น้อง โอ้ สิมีแนวกินขาเพิ่นล่ะ อ๋ออันนี้ก็เห็ดดอกบดอื้อกับพี่น้องนี่ กำลังออกค่ะ อ่อนๆ จุ่มเลยพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง เพิ่ง
ก็เฮ็ดเสียตัวหนึงเอ้ยงามงามงาม
เห็ดขี้เถ้าพี่น้อง สวยงามค่ะเพิ่น
ยางงาม
เห็ดเกลือค่ะพี่น้อง เห็ดเกลือค่ะ เห็ดเผิงพี่น้อง
เรื่องคือบ่พอนี่แหม่
นี่
นะเขาว่าดอกนี้เขาก็เฮ็ดอันนี้เขาเหยียบเปเรียบเลยเด้ ดอกแข็งๆนี่เขาเหยียบเปมา
เออ ข้าเจ้าย่างหานี่พี่น้องพี่น้อง นั่นอยู่บูมนั่นบักหลายหนึ่งนั่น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 อย่าฝ่าเปิดเด้อ
ได้ละ
นั่นอยู่ขา ค่อยๆเปิดพี่น้องพุ่นว้าดบักหลายหนึ่ง พุ่น เต็มเลย เหลืองอลาม ดงเห็ดเผืองนะพี่น้อง มันกองไว้ให้ตี เด้อพี่น้องนะ ก็จุ่มหนึ่ง โอ้ จุ่มหนึ่งเด้อพี่น้อง สวยงามค่ะพี่น้อง พี่เด้อพี่น้องอีกดอกนึงอยู่ฟังเด้อค่ะ สองดอกค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดเผือก ผึ้งหวานเห็ดเผือกขี้จวกนะคะพี่น้องเนี่ย เห็ดกำลังออกเด้อพี่น้อง เห็ดเผือง หวานนี่ย่างหลายเลยพี่น้อง ดงนี่ เห็ดพวกหมูกำลังออกนะแต่ว่าสาระไปท่านพ่อน้ำเพิ่นบ่ค่ะ ไปค่ะไปดูน้ำปลาสอนค่ะ ดอกนึงค่ะพี่น้อง โอ้ยเห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่
หมู่หนึ่ง
พุ่นน่ะ ดอกงามๆตัวนี้ นี่ก็มีค่ะพี่น้อง ป้าเป็นเงาอยู่ กลุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง อีกกลุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ มันจะมีจักดอก เปิดดูสิ โอ้ สองดอก โอ้ ดอกนี้เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้องเลย แต่ว่าเฮาก็พ้ออีกอยู่ดอกหนึ่งที่ทางพี้เคยเนาะ นี่ดอกอ่อนๆ อยู่ดอกหนึ่ง ดอกตูมเพิ่นขึ้นใหม่ค่ะพี่น้อง ขาวดินค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง พ้อเห็ดดินดอกนั้นค่ะ โอ้ย ดอกใหญ่แฮง ดอกใหญ่มาก ป๊าด พี่น้อง เห็ดเผิ้ง เบิ่งดอกใหญ่แฮง บานเถอเลยอยู่ค่ะพี่น้อง สวย ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ ดอกนี้ก็เน่าแล้วค่ะพี่น้อง บ่ได้แล้ว โอ้ พี่น้อง สาวรัตน์พ้อเห็ดไข่แล้วค่ะ กำลังสิย่างออกจากถนน นี่ ดอกสวยงามค่ะนี่ ไข่เขียวค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บานแล้ว ไปค่ะพี่น้อง เฮาสิย่างออกจากป่ากัน คือจั่งฝนสิตกนี่เนาะ เป็นสีมืดๆ คือฝนสิมา เฮาสิออกจากป่ากันค่ะพี่น้อง ไปเด้อค่ะพี่น้อง นี่เฮาออกจากป่ามาพ้อกันแล้ว มื้อนี้มากับป้าสอนนะ แต่ว่ามาพ้ออันเอื้อยเพิ่นอยู่ในป่า มาเบิ่งผลงานค่ะ
หมาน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 
นี่ของเอื้อยเรา พุ้นน่ะ เราหมานเห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดแต่เห็ดงามๆ เห็ด
แต่ดอกคือเจ้าของ
ได้ทุกอย่างกันเห็ดเด้อพี่น้องนี่ ออกทุกชนิด
แต่ดอกคือตะของ
อันนี้ของสาวรัตน์เนาะค่ะพี่น้องนี่ เต็มกะต่าคือเก่า อันนี้ของป้าสอนก็เต็มกะต่าคือเก่า <laughs> พี่ของเอื้อยเพิ่นพี่ โอ้ย เพิ่นได้เห็ดอัน
เตย
เห็ดพุงหมูค่ะพี่น้อง โอ้ เราได้หลายอยู่ เดี๋ยวเราบ่ได้เก็บเห็ดนั่นเผิ้งคือสาวรัตน์เนาะ เราเอาเห็ดอย่างอื่นนั่น ได้หมานสู่ผู้สู่คนอยู่ค่ะพี่น้อง ไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ ไปเด้อพี่น้อง ป้าต้นมีธุระมื้อนี้บ่ได้มา สาวรัตน์มากับป้า
สอน มันหมานสร้างบ่มาพ้อกัน
พิกัดเดิมเนาะค่ะ ป่าโพนทรายเด้อ ผู้ใดอยากได้เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งกำลังออกเต็มเลยค่ะ เห็ดสาวเจยเพิ่นน่ะใหญ่แล้วว่า เอฟซีสาวเจย เอฟซีสาวเจยแล้วว่า คิดฮอดสาวเจยเด้อเพิ่นว่า
เห็ดเผิ้งสาวเจยจ้า
โอ้ย ขี้ดิน